โอมพระเนตรวิเศษราชาจักขุยัน
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะ บ้านอีหลาก็ได้เฮ็ดพิธีบวงสรวง อ่า พระภูมิเจ้าที่เนาะค่ะ พระภูมิชัยมงคล กับศาลยายกุลาตากุลีเนาะค่ะ ศาลพระภูมิเจ้าที่นี่เนาะค่ะ ตามความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่เนาะค่ะ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ เชื่อว่า อ่า พระภูมิเจ้าที่เนี่ย เพิ่นจะช่วยให้สถานที่นั้น
พร้อมด้วยญาติสนิทมิตรบริวาร
เอ่ออยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขเนาะค่ะปลอดภัย
ได้ทำการจัดสร้างคฤหาสน์อันสวยวิจิตรการตา
ใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นเฮ็ดให้คนในบ้านมีความสุข
ถวายแด่พระภูมิเทวดาข้าพเจ้าขอคารวะ
อยู่แล้วจะจิตใจร่มเย็นค่ะ อ่า
ครูผู้รู้ไสยศาสตร์ที่ไพเราะประการผู้กระทำพิธีอันเป็นปิ่นมหาอิสราธิบดีโลก
เฮ็ดให้บ่บ่เจ็บบ่ป่วยเนาะค่ะบ่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วพระภูมิเจ้าที่ ที่เพิ่นมาประทับนี่เพิ่นก็จะช่วยปัดเป่า
จงมาช่วยอุปถัมภ์
ขับไล่วิญญาณร้ายบ่ให้เข้ามาก้ำก่ายคนในบ้านได้อะค่ะ
แก่ข้าพเจ้าอีกทั้งปิตุเรศเกตเกล้าและชน
นี่ก็คือความเชื่อเนาะค่ะ บ้านอีหลาก็ได้ฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะ ก็มีหลวงลุงของอีหลามาเป็น มาเป็นผู้นำพาลูกหลาน เอ่อ เฮ็ดพิธีบวงสรวงนำมื้อนี้เนาะค่ะ ส่ำว่าเพิ่นเป็นประธานผู้หนึ่งให้ ให้ลูกให้หลาน แล้วก็มีญาติพี่น้อง มีพ่อๆแม่ๆในวง ที่เพิ่นสามารถมาได้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาร่วมในพิธีหลายคนค่ะ ก็ดีใจนำอีหลาเนาะค่ะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของการขึ้นบ้านใหม่ก็คือบวงสรวงศาลพระภูมิชัยมงคล ตา ยายกุลาตากุลี ที่เพิ่นจะช่วยปกป้อง ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาคนในบ้านเนาะค่ะ ช่วย ปัดเป่าสิ่งที่บ่ดีออกให้ ออกให้คนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นพิธีบวงสรวงศาลก่อน แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ ดีใจนำอีหลาเนาะค่ะ ป้าแขกก็ขอเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ขอร่วมอวยพรให้ครอบครัวของอีหลาอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพแข็งแรง ปลอดภัยทุกการเดินทาง แล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะ แต่ว่าก่อนขึ้นบ้านใหม่วันที่สามสิบเอ็ดก็จะมีสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป แสดงอยู่บ้านอีหลาเนาะค่ะ แล้วก็ ไป เข้าดาวนำกันเนาะค่ะ ป้าแขกก็ สั่งซื้อบัตร ค่ะ ก็ได้ได้บัตรมาแล้วค่ะพี่น้อง มันจะกลับหัวนิดนึงนะคะ ได้บัตรมาแล้วสองใบป้าแขกก็ตั้งใจเต็มที่ละค่ะ ที่จะเดินทางไปร่วม เอ่อขึ้นบ้านใหม่กับอีหลาแล้วก็เข้าดาววันที่สามสิบเอ็ดเนาะค่ะ วันที่หนึ่งขึ้นบ้านใหม่ ค่ะ แล้ว ผู้ใดว่างกับ ไปเจอกันเนาะค่ะ พี่น้องช่วงพิธีเนาะค่ะ อีหลาก็ได้มีการจุดธูปนำค่ะ ก็มีการจุดธูป ก็ได้เลขนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็โชคไผโชคมันเนาะค่ะหมานไผหมานมันเพื่อผู้ใดอยากเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ หรือก็บ่แน่เด้อค่ะพี่น้องอาจจะวนเวียนอยู่ในประเทศไทยนี่ล่ะค่ะ บ้านเลขที่ของยีหลาบ้านเลขที่ร้อยเก้าสิบเก้าเนาะค่ะพพี่น้องส่วนหลายก็จะรู้แล้วพวก เอฟ ซี ของยีหลาส่วนหลายก็จะรู้ทุกคนแล้วล่ะเนาะค่ะย้ำกันอีกเทื่อหนึ่งย้านลืมค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อแลงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็จะได้ไปแสดงอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะ บ้านแคนตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ ผู้ใดอยู่ใกล้เนาะค่ะก็ไปให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิ๋งแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เด้อค่ะ พี่น้องตอนจบคลิปนี้นะคะป้าแขกกะ ขอฝาก เอฟ ซี ของอีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ขอฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแขกนำเด้อค่ะ คลิปนี้ก็คุยกันส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ